สวัสดีครับ ขึ้นต้นไม้คือเก่าแล้วครับมื้อนี้วันหยุด ลมคักกระดออีกคือเก่า อยู่บ้านบ่ลม มาขึ้นต้นไม้ลมคือจั่งสิตกต้นไม้นี่ล่ะ ขึ้นจอบเบิ่งจักคราวครับ ลมคักแท้บุ โอ้ย คือบ่ดอก ลมคักลมแน่ น้ำก็ตื้นๆบาดนี้ในฝั่ง บ่มีเรือขึ้นจั่งซี้ครับ มีเรือขึ้นสิไคอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งนำกันครับ ถืกบ่ ถืกบ่ ถืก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 ครับถืกถืก โอ้อันนี้ก็หลุด ปลาข่อครับปลาข่อ <laughs> ยิงอยู่ใต้น้ำ เฮ้ยล่ะ หลุดหรือมั้ง โอ้ หลุดแล้ว อู้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ <laughs> ยิงอยู่ใต้น้ำนะครับ โอ้ ปลาข่อครับปลาข่อ โอ้ยลงไปเอาแล้วครับ ลงไปเอาข้างล่างหมดแล้วครับ ครับขออนุญาตลงไปเอาปลาครับปลาข่อครับ ตัวใหญ่อยู่ เฮ้ย นะครับถือไซวะ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้บ่น้อยเด้อครับเป็นโลครับโลกว่า <coughs> ปอด ปอด ตัวใหญ่ครับ เฮ้ย เข่าเต็มกลางหัวเลยครับ ปอดทุ หัวใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้แต่ก็งามอยู่ครับ คนนะ ปอดทุ เข่าเต็มหัวเลยครับ ในน้ำคือจังหน่อยๆครับ นั่นครับ ลอยอุงลุงอุงลุงอยู่นี่ เรียบร้อยครับเก็บปลาครับผม มันหมานครับ ยิงยานบ่ถือ
เอาเนี่ยขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใส่แล้ว
เดี๋ยวอยู่ใส่อันดำๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้ ไหลเข้ามาแล้วหันหน้าเข้ามาหาเฮา
เอาไว้หันก่อน
ห่างปืนไปได้ปะ
<laughs> ขึ้นขึ้น
ถ้าห่างปืนก็
มันบ่
ปืนก็แข็งโพด
มันบ่จ๋ายังว่าทางนี้
ปืนก็โคตรแข็ง
ได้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  เห็นแต่หางเห็นแต่หาง
เดี๋ยวคิดแล้วปั๊บ
โอ้ติดสีบ
อ๋อ เออมึงปั๊บเรียบร้อยไว้โอ้ดิ้นเลยว่ะโอ้ ไอ้ยา แม่นแห้งว่ะ
หลุดแล้วหลุดบ่
มนุษย์มนุษย์
บ่หลุดบ่
เอ้ย แม่นแห้งว่ะ
โอ้มันถือบ่เต็มเด้
โอ้ยถือถือถือหัวมันเลยนั่นน่ะ
แม่นอยู่บ่
เออนั่นหน้าผากมันน่ะ
ถ่ายบ่เนี่ยมึงกล่องนี่
มันขึ้น
ตัวเลขบ่
ไฟไฟสีแดง
โอเคโอเค
โอ้แม่นแห้งอ่ะ เอ้ยไอช่อนไอช่อนโอ้
ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
มื้อนี้มาเอาไอช่อนมาสองสองตัวแล้ววะ
<laughs> โอ้หมายไอช่อนบ่มื้อนี้
โอ้ย
ครับ
ใสสวยอยู่
อ่า อย่าหลุดเด้
โอ้ย ใสสวยอยู่ว่า
เอ้ ยใสสวยใสสวย <laughs> ตัวงามๆก็ มันมีอีกตัวหนึ่งนี่นี่
ตัวนี้น่าจะตัวน้อยนะ
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่ามันคูมันอาจจะเป็นตัวใหญ่นะ
สวยงาม
เพราะว่าลูกมันหลายเติบอยู่นะ
โอ้ยงามๆเลย หวานหวานครับนี่หวานหวาน คอใหญ่ครับคอใหญ่ ปลาโดน้อยปลาโดน้อย อื้อ ถือบ่วะ โอ้ยบ่ถือ เอ้าถือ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 ครับ ถือกันนั่นมันหมุนลงโคงลงโคงอยู่ครับ มันโมโหโตมันโมโหโต มันเป็นนอกเลยบ่ เอ้า เอ้าถืออยู่ครับปลาโดน้อยครับ <laughs> อู้ขาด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  ขาดขาดอู้ขาดอีหลี เรียบร้อย โอ้ยขาด บ่ขาดเนื้อขาดครับยิ่งถือหางอยู่เลิกแห้ง โอ้ยพลาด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  ว่าสิดึงมาเลยครับว่าหัน พลาดแล้วครับบาด เอาไหมครับผม ตัวนี้หน่อยเองดอกครับ <laughs> ถึงโลบ่ สร้างอีกรอบ ปาดโลหะ ตัวน้อยนี่สามขีด เอ้ย ว่าแม่นบ่ถึงโล โลห้าครับ เอ้ย ว่าแม่นน้อยน้อย